วันนี้อยู่ที่น้ำตกแม่กลางครับทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับวันนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับน้ำกำลังสวยงามครับตอนนี้ น้ำตกกำลังสวยกำลังดีเลยครับ น้ำก็มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะครับกำลังสวยครับ โอ้นุ่นครับตกมาหลายช่องนะครับ ทำให้ดูดีเหมือนน้ำตกแองกาล่าครับ นะครับนู่น ทางเข้ามาก็สะดวกนะครับเดินขึ้นมาจากด้านล่างประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ด้านล่างเขาจะเป็นที่สำหรับนั่งกินอาหารนะครับ โอ้นู่น